โลสองร้อยสี่สิบ ปลาสลิดปลาสลิด โลสองร้อยสี่สิบ ตัวอ้วนจุก
คนซื้อหรือว่าคน
ๆอืม
คนซื้อหรือปลาอ้วน คนซื้อหรือปลาอ้วน
ปลาปลา
ผมว่าคนซื้อมากกว่านะพ่อ
<laughs> คนซื้อก็ตัว พอๆกับปลา
คนซื้ออ่ะอืม กี่กิโลรู้ไหม
<laughs> คนซื้อกี่กิโล
สามร้อยยี่สิบกิโล
สามร้อยยี่สิบ <laughs> แวะซื้อปลาสลิดครับ โลสองร้อยยี่สิบก็มีสองร้อยสี่สิบก็มีแล้วแต่ไซส์ ขากลับจาก ไหว้พระที่วัดหงส์ทอง โซนนี้จะขายปลาสลิดเยอะเต็มไปหมดข้างทาง ก็จอดทันร้านไหนก็ซื้อร้านนั้น ซื้อกี่โลไม่รู้เนี่ย โอเคเรียบร้อย